กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่channel หลวงควาย LuangKhai ไข่ใหญ่ไหมอะบ่าวใหญ่ LuangKhai ล่อไหมล่อ LuangKhai เถไหมเถ LuangKhai แกล้งไหม บอกว่าแกล้งก็แกล้งตานี่คือเซิร์ฟเวอร์เขาของ LuangKhai ที่ LuangKhai เคยสร้างไว้แต่ก่อนนี้ LuangKhai เคยเช่าเซิร์ฟเวอร์เองกันเนาะจ่ายตังค์กันรายเดือนเนาะ เล่นเซิร์ฟไหนดีอะตากัน หรือว่าเราจะเล่นเซิร์ฟสเก็ต
Oh my god! Wow!
เอานี่ละกัน Official 2 Asia โอ้นี่คือผีขี้ก้าง ไม่เคยเห็นไก่เล่นเป็นคนป้อมเตี่ย LuangKhai อีลองแล่ที่เล่นเป็นผีขี้ก้างไปเลย เพนิสไซนี่ก็คือสุดซ้ายไปเลยโอ้โหมันจะใหญ่ไปไหมอ่ะอ๋อถ้าเป็นนิสัยใหญ่ตัวมันจะใหญ่ขึ้นด้วยอ๋อไม่เอาก็ได้กันนั้นยอมแลกไปก่อน ไป ยินดีต้อนรับเข้าสู่โรงเชือด ว้าว ไม่รู้ นี่แผ่นที่เหมือนเดิมไหมนี่งงเม็ดแล้ว แต่การล่วงไข่กระดูกซึกว่ามันเหมือนเดิมนี่ เรามาเริ่มด้วยการเก็บก้อนหินก่อนเลย LuangKhai จำได้ เราก็คราบใช่ไหมคราบเป็นมีดหิน เราก็จะทำการ ตัดไม้อู้นี่มันเห็ดนางฟ้า เอาเดี๋ยวเดี๋ยวแดกเลยเหรออ๋อขี้แตกไม้อะปะนี้ เรามีดเราอะ เอาเราทิ้งไว้ตรงนี้ มือขวาถือมีดมือซ้ายถือเอ็ดไม่ได้อะที่หัวกำกำละถือจังกระเบ็ดนู่ อู้น้ำนี่มันช่างใสแจ๋วจริงๆ LuangKhai ยังไม่เคยเจอภูมิประเทศนี้มาก่อนเลยเนี่ยเราได้หอกหักแล้ว อยากไปแลแม่น้ำว่าสวยงามไหมฮู้ดูนั่นสิแม่สาวน้อย มีปลาช่อนไหมเราหิว It's very beautiful ก่อนที่มันอีพบคำเราต้องหาที่พักพิงก่อน ไม่ได้เล่นนานแล้วก้าวมาลืมเม็ดแล้วงง อู้ดูนั่นสินั่นมีสะพานอยู่ที่นั่น ลองแดกดูสิ ถ้าเมาก็ตัวใครตัวมัน คือ LuangKhai เล่นตั้งแต่สมัยที่มันยังไม่มีรถยนต์ตอนนี้ถ้าว่าก็มีรถยนต์มีเรือมีไรขับกันเม็ดแล้ว ก่อนนั้นซ่อนก็เดินเล่น แต่ตอนนี้ยังงงเองหอบมันคนหยิกแล่นเลย สวัสดี แล้วใครมี LuangKhai คนเดียวอยู่ในโลกนี้ล่ะ ขับรถมารับทีตาเดินเหนื่อยจังแล้วนี่โอ้น่าโดดลงไปแล่จัง ลองแล่ไหมเพื่อเราได้เกิดไปที่จุดไหม นี่คือการทดลอง ห้ามลอกเลียนแบบ เพราะว่าไข่คุณอาจจะหักได้ถ้าคุณกระโดดลงไปข้างล่างนี้ น้องๆ โปรดอย่าทำตาม หวันจูจีไปแล้ว ยา
Hey, that's pretty good.
อู้ไม่ตายไม่ตาย ไม่ตายน้ำมันลึก อุ้ยอุ้ยวาบวาบแวบแวบวาบวาบเราไม่เป็นไร แต่สายตาว่ายน้ำมันสไลเดอร์ปะเนี่ย ตีกันเจียง นี่คือการแข่งว่ายน้ำ มันไม่มีซอมบี้เหรอวะนี่ นี่ถ้ากลางคืน LuangKhai ไม่เล่นแมน กลัวผีไม่ใช่ไร ทั้งวังเวงทั้งหวังเหวิด ดูต้นไม้นั้นมันพลิ้วไหวตะ จอดไปเลยนี่ หรือว่าเราอีหิวตายซะก่อน อู้ นี่มันเห็ดอะไรอ่ะ กินสิ คุ้นๆ ว่าเห็ดเมาเนี่ยเนียน ถ้ามันมีอะไรก็ค่อยอ้วกออกมา ภาษาใต้เขาเรียกว่ารากแตก รากแตกก็คืออ้วกกันแน่ หายเวียนหัวนี่ เหนื่อยแล้วๆ เหนื่อยบ่อยจริง เหนื่อยภาษาใต้ก็แปลว่าหิวอะนะ เราเริ่มมีสภาวะทุโภชนาการ เราเจอหมู่บ้านแล้ว เสิร์ช Google ก่อน ไม่เห็นมีอะไรให้กินเลย โอ้ มันวิ่งเร็ว ต้องให้มันอีตีวืดแล้วก็สวนไป อุ้ย เลือดออก อู้ โอ้ แทง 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 อุ้ย ตายไม้ละปะนี้ ตายไม้ละปะนี้ อุ้ย ตาย ตายปะนี้ ตายแม่น สวน โอ้ แล้วมันตีเร็วเกินหน้าอีมืดแล้วนี่ อย่าเข้ามานะ เราจะฆ่านายถ้านายเข้ามา เมื่อไหร่นายจะตายเนี่ย ตายสักที เหยียดแหมม ซอมบี้นี่กินไม่ได้อะไรก่อน ถ้าว่ามันกินได้นุ โอ้ มีอะไรเนี่ย แครอท แดกเลย แครอทหนาวไม้อยู่ในรถเก๋านี่ ดำปิ๊กเลยอะ เรามาวิดน้ำกินกัน อย่าบอกนะว่ามันคือน้ำทะเล โอ้ กินได้เว้ย ต้องกินอีกกี่รอบต่ออีอิ่มอะ เอา แล้วนั้นกินนิ้วใส่อะ Stomach volume 79% นี่มันลูกอะไรล่ะ เมาไม้ไม่รู้ แดกเปจังว่านี่ เดินมาไกลแล้วไม่เจออะไรเลย อู้ เป็นหมู่บ้านหรือว่าอะไรสักอย่างหนึ่ง ดูเหมือนว่าจะเป็นท่าเรือ อู้ พลุ จุดเลย นี่ ช่วย LuangKhai ด้วย เฮ้ย ซอมบี้อยู่ในบ้านน่ะ ไม่กล้ามาเหรอ เรียกเพื่อนมาสิ อู้ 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 ดุดัน ดุดัน โด ดุดัน ดุดันเหรอ อุ้ย ติด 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 เกือบแห้งไป ทำ LuangKhai ทำไม อย่ามายุ่งกับ LuangKhai เข้าใจไหม ทีหลังอะ เป็นซอมบี้ก็อยู่สวนซอมบี้ What is this? ช็อกโกแลต ช็อกโกแลต ถึงแฟตฉันจะทานต่อ อู้ มีกระเป๋าไล่ฉองเลยนี่ โอ้ ใส่ของได้แล้ว หมอกลงลาว นี่คือการวิ่งมินิมาราธอน อย่างกับหนัง The Mist ผีหลอกไหมนี่ LuangKhai กลัวผีนี่ ถ้าเจอผีก็ตัวใครตัวมันนะ น่ากลัวชิบหายเลย เมื่อเราจะเจอ gas station นะเนี่ย น่ากลัวจัง อุ้ย มันปั๊มน้ำมันยังใช้ได้อยู่เลยอะ มีสบู่กันเว้ย เอาไปทำไรนี่ น้ำมะนาว แดกซะ แดกให้หมดขวด โอ้ น้ำส้ม เจ็บขี้ขี้ได้ไหมตรงนี้ หมอกก็ยังไม่หมดสักทีท่านผู้ชมเออ เหมือนบ้านหลังนี้จะยังสร้างไม่เสร็จ อู้ บานาน่า หนาวไม่หนาวไม่สนใจ แดกอย่างเดียว หายเวียนหัวนี่ เล่นไม่รอดแล้วนี่ ถ้าเล่นมากกว่านี้อ้วกแน่นอน พอแก่แล้วก็บันนี้แหละ เอาเป็นว่าแค่นี้ก่อนละกันท่านผู้ชมไม่ไหวแล้ว เล่นมากว่านี้อ้วกใส่คอมแน่นอน คีย์บอร์ดพังไม่คุ้ม ถ้าท่านถูกใจก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ให้ LuangKhai กันนะครับ จุ๊บจุ๊บ แล้วไปเจอกันใหม่ครับ บ๊ายบาย